โอเค สวัสดีกันด้วย อยู่กับผมพี่วันนี้จะมารีวิวไฟสปอตไลท์สุดคุ้มใน Shopee ก็ในราคา 174 บาทนะครับ ก็นั่นแหละครับ มีถึง 2 สีด้วยกันเลยนะวันนี้นะครับ คือจัดตามคำขอจากน้องที่ Perzavaji อะไรนี้ครับ เขาขอมานะให้รีวิวไฟสปอตไลท์นี่ครับจัดมาแล้วนะก็รอถึง 2 วันกว่าๆนะก็ได้ของมาแล้ว ก็มารีวิวให้ดูแล้วนั่นเนาะโอเคก็แกะเลยนะนี่ครับมีห้ามโยนห้ามทับระวังแตกนะครับนี่ครับก็เป็นการแกะออกจากที่แพ็คครับไปแกะออกกันเลยนี่ครับ ปึ๊บโอ้โหต้องค่อยๆ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปหยิบกรรไกรมานะครับโอเคนะโอเคครับกรรไกรมาแล้วครับนี่ตัดก่อนนะครับ ในเมื่อมันแน่นก็ใช้กรรไกรซะเลยนะ ปึ๊บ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 โอเค นะครับ เราแกะออกจากที่แพ็คเลยนะครับค่อยๆโอ้โหตรงนี้มีแน่นมาก ขอกรรไกรนะครับ กรรไกรตัดไปเลยนะครับนี่ลงข้างล่างไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วก็ทำการดึงครับปึ๊บ นี่นะครับอุ้ยเบียนนี้ที่ชอบบิดเล่นด้วยโหเอาไปบีบเล่นว่างๆได้เลยนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว <laughs> นี่ครับเดี๋ยว มันติดด้วยสกอตเทปนะครับใช้กรรไกรตัดดูนะครับนี่โอเค สองสีด้วยกันนะครับมีสีอะไรบ้างมาดูครับ อย่างแรกนะครับสีแรกนะครับก็คือ ออกมาก่อนครับ ปุ๊บเนี่ยสินค้าแรกนะครับ นี่ครับ หน้าตาของไฟสปอตไลท์ดีเลยนะหูย MRP 50 W ก็ย่อมาจากวัตต์หรือเปล่าครับนะครับ ก็นี่ครับชื่อ หน่วยสินค้าอ๋อชื่อสินค้านะครับนี่มีบอกนะชื่อสินค้านะครับ MP 550นะครับนี่หูยอันนี้น่าจะเป็นสีอะไรนะมันไม่มีบอกสีนะครับอ้อนี่ครับสีแดงนะครับ อันนี้ไฟสีแดงนะอันที่สอง อันนี้อันแรกนะครับก็คือไฟสีแดงนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ นี่นะ ให้ดูในส่วนของสินค้าไปแล้วอันแรกนะครับลืมบอกเลย แล้วก็อันที่สองในส่วนของสินค้านะครับนี่นะ MRP ที่ชื่อ MP 550เหมือนกันเลยนะชื่อสินค้านะก็เหมือนกันแหละน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับเฮ้ยแต่ทำไมไซส์คนละไซส์กันนะ โอเคนะครับแล้วก็นี่นะ50 วัตต์เหมือนกันข้างหลังก็ด้วยนะครับนี่ โอเค ครับก็เหมือนกันเลยมันจะเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองก็สั่งสีเหลืองมานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นที่แกะ ด้านข้างก็เป็นตัวอักษร MRP เหมือนกับอันนี้เป๊ะเลยนะครับสีแดงนะครับโอเค ไฟสปอตไลท์นะครับมี2อันสั่งมา2อันนะครับมีสีแดงกับสีเหลืองนะครับต่างกันแค่ไซส์นะครับข้างบนนะครับก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับส่วนข้างล่างก็เป็นไซส์เล็กนะครับก็ต่างไซส์น่าดูเลยแฮะโอเคเราจะเริ่มจากสีไหนดีครับ เอาเป็นสีแดงก่อนละกันโอเคเอาสีเหลืองวางไว้ข้างๆนี้แล้วกว่ามาครับไฟสปอตไลท์สีแดงนะครับจัดไป ก็แกะนี่ครับแกะนี่แล้วเอาออกจากกล่องนะครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ว้าวมีปลั๊กแถมมาให้ด้วยนะครับต้องใช้ปลั๊กเสียบนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปเสียบนะอันนี้ก็เป็นไฟสีแดงนะครับนี่อุ้ย แบบเป็นขอบใสๆนะครับกระจกนะครับกัน และข้างในน่าจะเป็นไฟนะครับ มีน็อตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ สามารถใช้ไขควงงัดออกมาได้นะครับแต่ไม่ได้การช่างมาการช่างนะครับ ก็เลยแบบ ซื้อมาแบบโชว์สีเลยดีกว่า <laughs> โอเคอันนี้ก็เปิดไฟนะถ้าปิดไฟอ่ะจะขนาดไหนครับ นี่สีแดงนะครับ มีชื่อรุ่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเลย โอเค สีแดงก็จะประมาณนี้นะครับมีปลั๊กให้ด้วยนะครับนี่ โอเคต้องไปเสียบนะครับ เอากองไว้ตรงนี้ด้วย สีสุดท้ายนะครับสีเหลืองนะครับโอเค ก็เดี๋ยวแกะตรงนี้แล้วกันนี่มีที่แกะ เหมือนที่เดิมเลยเมื่อกี้ แต่คนละไซส์กันนะสิครับ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ โอเคทำการแกะออกมาครับ ปุ๊บแล้วก็ทำการดึงออกจากกล่องเลยปุ๊บ นี่ครับก็จะเหมือนกับสีแดงเลยนะแต่สีแดงคนละไซส์นะสิเรามีปลั๊กแถมมาปุ๊บโอเคครับ แล้วก็ปุ๊บนี่ก็จะเหมือนกันเลยแต่ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับจุดๆเป็นสีเหลืองนะครับที่ไฟโผล่ออกมาก็ใช้แล้วเป็นสีเหลืองนะครับมาดูเทียบไซส์กันนะครับ นี่ โอ้ไซส์ก็คนละไซส์กันเลยแต่ก็เท่ากันอยู่นะครับอันนี้สีแดงครับข้างบนข้างล่างก็สีเหลืองครับ โอเควางครับ โอเค ทำไมถึงไม่สั่งสีอื่นมาเพราะว่าสีอื่นหมดแล้วนะครับได้แค่2สีนี้นะครับคือถ้าสั่งสีอื่น11กว่าสีนี่ <laughs> เหมือนนะหามาจากไหนครับเพื่อนๆทุกคนต้องสั่งแบบพอประมาณประหยัดประหยัดไว้เลยนะแบบ100กว่าๆก็ได้นะเอามาเล่นสั่ง2สีนะถือว่าแบบก็คุ้มค่าแล้วแหละครับฮะโอเคก็ เดี๋ยวเราก็ไปเสียบปลั๊กกันเลยนะกับ2สีนะไฟสปอตไลท์สีแดงและสีเหลืองนะครับ โอเคนะครับก็เอามาทดลองครับนี่ครับ เราจะมาใช้งานกันแล้วนะนี่อุ้ยกับไฟสปอตไลท์นะครับซ้ายนะครับคือสีแดงนะขวาคือสีเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการเสียบปลั๊กเลยนะฮะ <laughs> โอเคอุ้ยหล่นเลยนะครับโอเคจับตั้งนะฮะ โอเคปุ๊บนะครับยังไม่สับสวิตช์นะครับ แล้วก็นี้นะครับอันนึงนะครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ปลั๊กนี้นะครับรูนี้ สีเหลืองนะครับ รูนี้นะครับ ปึ๊บนะครับโอเคหนึ่งสองสาม ว้าว สีแดงนะอันแรกนะครับโอเคครับอันที่สองนะครับสีสุดท้ายนะครับสีเหลืองนะครับนะครับไปหนึ่ง สอง สาม ว้าวโอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินครับโอเคเรามารีวิวให้คะแนนนะครับ10 เต็ม 10ไปเลยโอ้โหคือแบบเสียบปั๊บปุ๊บแบบสว่างปั๊บเลยนะก็สีสวยงามมากเลย แนะนำร้านนะครับร้านนี้นะทุกคนก็ไปซื้อกันได้เลย โอเคก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเคถ้าเราลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้